มาสมัครสสหรือเปล่าคะวันนี้
ครับมาพูดคุยเรื่องปกติ
กทมเหรอคะหรือ
ใช่ไม่ได้มา
ลงลงในพื้นที่ไหนอะคะ เป็นปาร์ตี้ลิสต์หรือว่าสสเขตหรือว่ายังไง
ยังไงคะ
ยังไม่ได้คิดตรงนั้นนะครับ
อ๋อแต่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 ถ้าแต่ถ้ามาที่พักเนี่ยหลาย ๆ คนก็ตั้งข้อสังเกตแล้วว่า
จะตลง
ก็
จะจะลงการเมืองหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะลงสสค่ะ
ผมไม่ได้
สเต็ป
ตอนนี้ยังไม่ได้คิดในเรื่องการเมืองเดี๋ยวถ้าให้มาถ่ายรูปก็ถ่ายรูปไปก่อนแล้วกัน
อ๋อ อ๋อ แสดงว่าน่าจะมีแนวโน้มแล้ว อันนี้ถึงขั้นเอ่อแคนดิเดตนายกเลยหรือเปล่าคะ
คงไม่นะครับคงไม่ตอนนี้ก็เป็นเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศ
อ๋อ
อ๋อก็จะดูแลเรื่องของการต่างประเทศให้กับตัวของพรรคภูมิใจไทยด้วยใช่ไหมครับ
เพราะว่าเห็นก่อนหน้านี้
ว่าตอนนี้
เห็นก่อนเห็นก่อนหน้านี้นายกบอกว่ามีแผนสำรองแล้ว
ครับ ไม่ทราบเหมือนกันนะเขาให้มาถ่ายรูปก็ถ่ายรูป
ถ้ากรณีที่นายกรัฐมนตรีท่านอนุทินเชิญให้ไป
นะ
นะฮะมันติดเข้ามาอีก
เป็นแคนดิเดตของภูมิใจไทย
อะไรนะ
แคนดิเดตนายกพร้อมไหมคะ
ก็ จริงๆตอนนี้ก็มีอยู่แล้วอะสองสองท่านนะครับเอาตามนั้นไปก่อนดีกว่า
ก็ ก็จะเป็นบัญชีรายชื่อถูกต้องไหมครับ
ก็อ๋อยังไม่ได้คิดเลยครับ จริงๆให้มาถ่ายรูปก็เอาถ่ายรูปไปก่อนนะครับครับ
ค่ะ